EP 4 หนังสือ อร่อยลวงตาย Ultra-Processed People โดย Chris van Tulleken โลกที่ถูกครอบงำด้วยอาหารแปรรูป ทุกวันนี้หากคุณเดินเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ต ไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพ ลอนดอน นิวยอร์ก หรือโตเกียว สิ่งที่เห็นมากที่สุดบนชั้นวาง ไม่ใช่ผักสด ผลไม้ หรือข้าวสารดิบ แต่คือ อาหารสำเร็จรูปพร้อมกิน ตั้งแต่ขนมกรุบกรอบ น้ำอัดลม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ไก่ทอดแช่แข็ง เบเกอรี่ที่อยู่ได้เป็นเดือน ไปจนถึงซอสขวดสีสันฉูดฉาดทั้งหลาย คริสแวน ทูเคน แพทย์และนักวิทยาศาสตร์จากอังกฤษ ตั้งคำถามกับสิ่งที่เรากำลังเผชิญว่า อาหารเหล่านี้จริงๆแล้วยังนับว่าเป็นอาหารอยู่หรือเปล่า คำถามนี้อาจฟังดูเกินจริง แต่เขาพบว่าเกือบ 60-70% ของพลังงานที่คนในโลกตะวันตกบริโภคทุกวัน มาจากอาหารแปรรูปขั้นสูง คือ Ultra Processed Food หรือ UPF ซึ่งไม่ใช่อาหารที่เรารู้จักกันในความหมายดั้งเดิมอีกต่อไป อาหารเหล่านี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเลี้ยงร่างกาย แต่ถูกสร้างเพื่อเลี้ยง ตลาด และกำไร ของบริษัทยักษ์ใหญ่ ผู้ผลิตใช้ส่วนผสมราคาถูกที่สุด เช่น แป้งขัดขาว ไขมันสังเคราะห์ น้ำตาลทรายดัดแปลง สารเพิ่มรสและกลิ่น แล้วทำให้มันมีรสชาติ อร่อยจนหยุดไม่ได้ ผ่านเคมีและเทคโนโลยีอาหาร คริสได้ตัดสินใจทดลองกับตัวเอง คือ เขาเปลี่ยนอาหารประจำวันให้ 80% เป็น UPF ตลอด 1 เดือนเต็ม ผลลัพธ์คือ น้ำหนักขึ้น ไขมันพอกพูน รู้สึกหิวบ่อย อารมณ์แปรปรวน และนอนหลับยาก และที่น่าตกใจที่สุดคือ สมองของเขาเปลี่ยนแปลงจริงๆ เมื่อสแกนสมองพบว่าระบบโดพามีนถูกกระตุ้นเหมือนคนติดสารเสพติด จากประสบการณ์นี้ เขาจึงเขียนหนังสือ Ultra Processed People เพื่ออธิบายว่า UPF ไม่ใช่แค่อาหาร แต่เป็นปรากฏการณ์ทางเศรษฐกิจ การเมือง และสังคม ที่เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตมนุษย์ทั้งโลก เนื้อเรื่องหนังสือแบ่งเป็น 10 ตอน ได้แก่ ตอนที่ 1 จุดกำเนิดของอาหารแปรรูป อาหารแปรรูปมีรากฐานมาจากความจำเป็นในการอยู่รอดของมนุษย์สมัยโบราณ เนื่องจากการขาดเทคโนโลยีการเก็บรักษาทำให้มนุษย์ต้องพัฒนาวิธีถนอมอาหาร เช่น การหมัก การตากแห้ง การรมควัน หรือการเค็ม เพื่อยืดอายุอาหารและรักษาคุณค่าทางโภชนาการ วิธีเหล่านี้ช่วยลดความเสี่ยงของ การขาดอาหารในฤดูกาลที่ไม่แน่นอน การล่าสัตว์ล้มเหลว หรือภัยธรรมชาติ เมื่อเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรม ความรู้เหล่านี้ถูกพัฒนาเป็นเทคโนโลยีเชิงพาณิชย์ เช่น การบรรจุกระป๋อง การใช้สารกันบูด และอาหารกึ่งสำเร็จรูป บริษัทอาหารขนาดใหญ่ จึงมองอาหารไม่ใช่แค่สารอาหาร แต่เป็นธุรกิจมหาศาล การควบคุมการผลิต และการกระจายสินค้าทำให้เกิดแนวคิด Ultra Processed Food หรือ UPF ซึ่งแทบไม่เหลือองค์ประกอบจากวัตถุดิบดั้งเดิม แม้จะสะดวกและราคาถูก แต่มีผลกระทบต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ตอนที่ 2 ทำไมเราติดใจอาหารแปรรูป อาหารแปรรูปขั้นสูง UPF ถูกออกแบบ ให้กระตุ้นสมองอย่างมีประสิทธิภาพ ผ่านการปรับรสชาติด้วยเกลือ น้ำตาล และไขมัน ในอัตราที่เรียกว่า bliss point หรือจุดที่สมองหลั่งโดพามีนสูงสุด การบริโภคอาหารเหล่านี้ทำให้เกิดความสุขชั่วคราว แต่กระตุ้นให้เกิดความต้องการซ้ำอย่างต่อเนื่อง งานวิจัยด้านประสาทวิทยาพบว่าโดพามีนเป็นสารสื่อประสาทสำคัญที่ควบคุมแรงจูงใจ การเรียนรู้ และความทรงจำ สมองจึงจดจำรสชาติแบบเดียวกัน และเรียกร้องให้กินซ้ำ การตลาดยังเข้ามาเสริมแรงจูงใจ ด้วยการสร้างภาพลักษณ์ ที่ดีต่อสุขภาพ เช่น โลโก้สีสันสดใส คำว่า low fat sugar free fortified ซึ่งมักบิดเบือนความจริง นอกจากนี้การโฆษณาเด็ก เช่น ตัวการ์ตูน ของเล่น หรือโฆษณาแฝงในเกมออนไลน์ ทำให้เด็กเกิดความคุ้นเคย และยึดติดกับรสชาติ UPF ตั้งแต่เล็ก การติดใจอาหารแปรรูป จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลจากกลไกทางสมอง และกลยุทธ์การตลาดร่วมกัน ตอนที่ 3 UPF กับร่างกายมนุษย์ การบริโภคอาหารแปรรูปมากๆ มีหลักฐานทางการแพทย์ ที่เชื่อมโยงกับโรคเรื้อรังหลายชนิด เช่น โรคอ้วน โรคเบาหวานชนิดที่ 2 ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ และมะเร็งบางชนิด กลไกหลักคือ UPF มีพลังงานหนาแน่น แต่ขาดสารอาหารสำคัญ เช่น ใยอาหาร วิตามิน และแร่ธาตุ ทำให้ร่างกายได้รับแคลอรี่เกิน แต่ยังรู้สึกหิว สารเติมแต่งและสารเคมีบางชนิด ยังรบกวนสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้ ทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรัง การดูดซึมอาหารเร็วเกินไป เช่น น้ำตาลกลูโคสที่เข้าสู่กระแสเลือดอย่างฉับพลัน ทำให้ระดับอินซูลินผันผวน ซึ่งสัมพันธ์กับการสะสมไขมันและโรคเบาหวาน CHRIS van Tulleken ทดลองกิน UPF 80% ของพลังงานรายวันตลอด 1 เดือน พบว่าน้ำหนักขึ้น ระบบย่อยแย่ลง การนอนหลับลดคุณภาพ และอารมณ์แปรปรวน ผลลัพธ์นี้แสดงให้เห็นว่า ผลกระทบของ UPF ต่อร่างกาย ไม่ใช่ทฤษฎี แต่เกิดขึ้นจริง ทั้งต่อระบบเมตาบอลิซึม ฮอร์โมน และสุขภาพโดยรวม ตอนที่ 4 UPF กับจิตใจและสมอง อาหารแปรรูปขั้นสูง UPF ไม่เพียงแต่ส่งผลต่อร่างกาย แต่ยังมีผลต่อสมอง และพฤติกรรมการกินอย่างลึกซึ้ง UPF ถูกออกแบบให้กระตุ้นโดพามีน Reward System ซึ่งเป็นวงจรสมองที่ให้ความรู้สึกสุขและพึงพอใจทันที การบริโภคอาหารเหล่านี้จึงทำให้เกิดความสุขระยะสั้น แต่ตามมาด้วยความหิว และความอยากกินซ้ำอย่างต่อเนื่อง คล้ายกับการเสพติดสารเสพติดทางเคมี ทำให้ผู้บริโภคต้องการอาหารซ้ำ แม้ไม่จำเป็นต่อร่างกาย นอกจากนี้การบริโภค UPF ยังส่งผลต่อระบบต้านการอักเสบ และการตอบสนองทางเคมีของสมอง ทำให้เกิดภาวะอารมณ์แปรปรวน และความอยากอาหารอย่างไม่รู้จบ การเสพติด UPF จึงไม่ใช่เรื่องจิตใจล้วนๆ แต่มีพื้นฐานทางชีววิทยาที่ชัดเจน การเข้าใจกลไกเหล่านี้ ช่วยให้เห็นว่าการปรับพฤติกรรมการกิน การลดปริมาณ UPF และการสนับสนุนการบริโภคอาหารสดตั้งแต่เด็ก เป็นเรื่องสำคัญต่อสุขภาพสมอง และจิตใจในระยะยาว ตอนที่ 5 อุตสาหกรรมอาหารและการโฆษณา บริษัทอาหารยักษ์ใหญ่ ใช้กลยุทธ์เชิงธุรกิจที่คล้ายกับบริษัทบุหรี่ในอดีต เพื่อสร้างผลกำไรสูงสุด และปกป้องอุตสาหกรรมจากกฎระเบียบ พวกเขาใช้วิธีล็อบบี้นักการเมือง เพื่อชะลอกฎหมายจำกัดการโฆษณา หรือควบคุมสารอาหารที่เป็นอันตรายใน UPF นอกจากนี้ยังมีการสนับสนุนการวิจัยเชิงอุตสาหกรรม โดยจ้างนักวิจัยเพื่อผลิตข้อมูล หรือรายงานที่เอื้อประโยชน์ต่อผลิตภัณฑ์ของบริษัท ผลคือ ผู้บริโภคมักได้รับข้อมูลที่บิดเบือน ทำให้เชื่อว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้ปลอดภัยและดีต่อสุขภาพ ทั้งที่ความจริงเต็มไปด้วยเกลือหนอ ช้ำตาล ไขมัน และสารปรุงแต่งที่อาจมีผลเสียต่อร่างกาย การตลาดยังเน้นไปที่เด็ก ผ่านซีเรียลพร้อมของเล่น ตัวการ์ตูน และโฆษณาในเกมหรือ YouTube การกระตุ้นความชอบและพฤติกรรมบริโภคตั้งแต่เด็กทำให้เกิดลูกค้าประจำ และวงจรเสพติดอาหารตั้งแต่เล็ก การวิจัยชี้ว่าเด็กที่เติบโตมากับ UPF มีแนวโน้มบริโภคต่อเนื่องจนถึงวัยผู้ใหญ่ นอกจากนี้กลยุทธ์การสร้างภาพลักษณ์ว่า อาหารเหล่านี้เป็น healthy ทำให้ผู้ปกครองเลือกซื้อโดยเข้าใจผิด จึงเป็นการผสมผสานระหว่างวิทยาศาสตร์ประสาทวิทยา และการตลาดเชิงจิตวิทยาที่ซับซ้อน ตอนที่ 6 UPF และสิ่งแวดล้อม UPF ไม่เพียงกระทบสุขภาพมนุษย์ แต่ยังมีผลกระทบรุนแรงต่อสิ่งแวดล้อม การผลิตในเชิงอุตสาหกรรมใช้พลังงานและทรัพยากรสูง ส่งผลให้เกิดก๊าซเรือนกระจกในปริมาณมาก วัตถุดิบราคาถูก เช่น น้ำมันปาล์ม ข้าวโพด และถั่วเหลือง มีส่วนทำให้เกิดการตัดไม้ทำลายป่า และสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ ขยะจากบรรจุภัณฑ์พลาสติกของ UPF ก็เป็นอีกปัญหาที่สำคัญ เพราะย่อยสลายยาก และสร้างมลพิษต่อดินและน้ำ นอกจากนี้ ระบบสนับสนุนเกษตรอุตสาหกรรม เช่น เงินอุดหนุนพืชเชิงเดี่ยว ทำให้ UPF ราคาถูกกว่าอาหารสด แต่เกษตรกร รายย่อยที่ผลิตผัก ผลไม้ หรือวัตถุดิบ ไม่ใช้สารเคมี ต้องแข่งขันด้วยต้นทุนสูง ทำให้ระบบอาหารไม่ยั่งยืน การบริโภค UPF จึงเกี่ยวข้องกับความเสียหายต่อสภาพภูมิอากาศ และความมั่นคงด้านอาหารในระยะยาว การประเมินผลกระทบเหล่านี้ ชี้ให้เห็นว่าการสนับสนุนอาหารสด และระบบเกษตรยั่งยืนมีความจำเป็นมาก ตอนที่ 7 UPF กับความเหลื่อมล้ำทางสังคม ผลกระทบของ UPF ไม่กระจายเท่ากัน คนรายได้น้อยเผชิญความเสี่ยงสูงกว่า เพราะอาหารสดมักราคาแพง และเข้าถึงยาก ในขณะที่ร้านสะดวกซื้อ และฟาสต์ฟู้ดเข้าถึงง่าย การตลาดมุ่งเป้าเด็กทำให้พวกเขาเติบโตมากับ UPF งานวิจัยด้านโภชนาการพบว่าเด็กในครอบครัวรายได้น้อยบริโภค UPF สูงกว่ากลุ่มรายได้สูง ความยากจนทางอาหารทำให้เกิดวงจรปัญหา นอกจากนี้การบริโภค UPF ตั้งแต่เด็ก ส่งผลต่อการพัฒนาพฤติกรรมการกิน และความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังในวัยผู้ใหญ่ ทำให้ความเหลื่อมล้ำด้านสุขภาพ และโภชนาการสะสมหลายรุ่น การแก้ปัญหาจึงต้องอาศัยนโยบายสาธารณสุข และความรู้ด้านโภชนาการ ควบคู่ไปกับการสนับสนุนการเข้าถึงอาหารสด ตอนที่ 8 ทำไมเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ 100% ชีวิตสมัยใหม่ทำให้หลีกเลี่ยง UPF ได้ยาก เนื่องจากมันอยู่ในทุกพื้นที่ ตั้งแต่โรงเรียน โรงพยาบาล ซูเปอร์มาร์เก็ต จนถึงสำนักงาน แม้ผลิตภัณฑ์สุขภาพ เช่น โปรตีนแท่ง หรือโยเกิร์ตหวานจัด ก็เข้าข่าย UPF การเลิกบริโภค 100% จึงไม่สมเหตุสมผล วิธีที่เหมาะสมคือ การลดสัดส่วน และเลือกอาหารสดเมื่อมีโอกาส การค่อยๆ ปรับพฤติกรรมช่วยสร้างสมดุลระยะยาว ลดความเครียดและปรับคุณภาพโภชนาการ การจัดมื้ออาหารล่วงหน้า การปรุงอาหารง่ายๆที่บ้าน และการให้ความรู้ด้านโภชนาการแก่เด็กและครอบครัว เป็นกลยุทธ์ ที่สร้างผลลัพธ์เชิงสุขภาพ ตอนที่ 9 แนวทางการรับมือ Chris van Tulleken แนะนำแนวทางเชิงปฏิบัติสำหรับผู้บริโภค โดยเริ่มจากการอ่านฉลากอาหารอย่างรอบคอบ หากส่วนผสมยาวและอ่านไม่ออก มีโอกาสสูงว่าเป็น UPF ก็ค่อยๆ ลดสัดส่วน เช่น จาก 70% ของพลังงานรายวัน ให้เหลือ 50% หรือ 30% ทำอาหารง่ายๆที่บ้าน เช่น ข้าว ปลา ผัก ไข่ แม้ไม่หรูหราแต่ควบคุมคุณภาพและสารอาหารได้ดีกว่า การวางแผนมื้ออาหารล่วงหน้า และเตรียมอาหารสำหรับเด็ก ช่วยสร้างพฤติกรรมการกินที่ดี การทำความเข้าใจว่า UPF กระตุ้น โดพามีน และเสพติดได้ จะช่วยให้ผู้บริโภคตระหนักถึงความต้องการและเลือกได้อย่างมีสติ การปรับทีละน้อย ยังช่วยสร้างพฤติกรรมระยะยาว โดยไม่รู้สึกถูกจำกัด ตอนที่ 10 อนาคตของอาหาร อนาคตของอาหารขึ้นอยู่กับนโยบายรัฐ และการเลือกของผู้บริโภค รัฐควรเก็บภาษี UPF จำกัดโฆษณาที่มุ่งเป้าเด็ก สนับสนุนเกษตรกรรายย่อย และพัฒนาระบบอาหารสดให้เข้าถึงง่าย ราคาย่อมเยา และแข่งขันกับ UPF ได้จริง การสร้างแรงจูงใจทางเศรษฐกิจ และนโยบายด้านสิ่งแวดล้อม ช่วยลดการผลิตและบริโภค UPF ผู้บริโภคเองมีพลังสำคัญ ทุกครั้งที่เลือกอาหารสดแทน UPF ถือเป็นการลงคะแนนเสียง ให้ตลาดปรับตัว ระบบอาหารที่ยั่งยืน จึงขึ้นอยู่กับการรวมพลังของรัฐ เกษตรกร และผู้บริโภคในการเลือกซื้ออาหารจริง E-Food คือกลไกหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบที่มีผลทั้งต่อสุขภาพสังคมและสิ่งแวดล้อม สรุปสาระสำคัญหนังสือ อาหารแปรรูปขั้นสูง UPF ถูกออกแบบ ให้กระตุ้นสมอง ทำให้ติดใจและเพิ่มความเสี่ยงโรคเรื้อรัง เช่น โรคอ้วน เบาหวาน ความดัน โรคหัวใจ และมะเร็ง อีกทั้งทำลายสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้ ส่งผลต่ออารมณ์และจิตใจ อุตสาหกรรมอาหารใช้การตลาด และกฎหมายสร้างภาพลักษณ์ดีต่อสุขภาพ และเข้าถึงเด็กตั้งแต่เล็ก ความเหลื่อมล้ำทางสังคม และผลกระทบสิ่งแวดล้อมจึงสะสม ทางออกคือ ต้องตื่นรู้ ลดสัดส่วน UPF เลือกอาหารสด ทำอาหารง่ายๆ และสนับสนุนระบบอาหารยั่งยืน ทุกครั้งที่เราเลือก อาหารจริง คือการสร้างสุขภาพที่ดี สังคมเป็นธรรม และโลกที่ยั่งยืน ถ้าชอบสรุปความรู้หนังสือแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือแสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้ครับ แล้วมาสรุปหนังสือดีๆไปด้วยกัน Inspiration Channel ขอบคุณครับ